ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านวังปริง โรงเรียนบ้านวังปริงตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลชรัต อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุง เขต 2 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 88 คน โรงเรียนบ้านวังปริงบริหารงานโดย นางสาวอุไรวรรณ ขำทิพย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังปริง วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านวังปริง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน การบริหารจัดการโรงเรียนบ้านวังปริง โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร การพัฒนาครูสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยรูปแบบการนิเทศ A2PER Model วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 ประเมินความต้องการ A Assessing นี้ศึกษาบริบทสภาพแวดล้อมวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกภายในและเอกสารที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เพื่อประมวลสภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนาการศึกษา 2. วางแผนและเตรียมการ P Plan and Preparation จัดทำแผนดำเนินการและเครื่องมือที่ใช้ กำหนดปฏิบัติการนิเทศภายในโรงเรียน 3. ปฏิบัติการนิเทศ P Practice 3.1 ปฏิบัติการสอนและสังเกตการสอน 3.2 แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมสะท้อนผลและปรับปรุงสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC 4. การกำกับติดตามและประเมินผลการนิเทศ E Evaluation การประเมินผลการติดตามการควบคุมเป็นการประเมินระหว่างการนิเทศและหลังสิ้นสุดการนิเทศ 5. สรุปและรายงานผลการนิเทศภายใน R Reporting สรุปผลการดำเนินการนิเทศเพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาและเผยแพร่ต่อไป ผลการนำนวัตกรรมมาบริหารจัดการโรงเรียนบ้านวังปริงที่ประสบผลสำเร็จเชิงประจักษ์ 1 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2567 ผู้เรียน100%มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป 2. ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2567 ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มีผลการประเมินเฉลี่ย 3 ขึ้นไป 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านวังปริงมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา โรงเรียนบ้านวังปริงมีนักเรียนที่มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงสุดระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 รายวิชาวิทยาศาสตร์จำนวน 2 คน คือเด็กชายปิยกรสังนุ้ยและเด็กหญิงกชมนพลชนะครูผู้สอนคือนางสูใบดากิจวัง คะแนนโอเน็ตสูงสุดระดับโรงเรียน รายวิชาภาษาไทยคือเด็กชายดลพัฒน์ละออกอครูผู้สอนคือนางสาวจินตนาจันทอง คะแนนโอเน็ตสูงสุด ระดับโรงเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์คือเด็กหญิงสศิสุขจันโพครูผู้สอนคือนางณัฐการบุญหลัวคะแนนโอเน็ตสูงสุดระดับโรงเรียน รายวิชาภาษาอังกฤษคือเด็กชายปิยกรสังนุ้ยครูผู้สอนคือนางสาวจินตนาจันทองและนางณัฐการบุญหลัว 4. ผลการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนตามความสนใจและความถนัด การนำตนเองโรงเรียนบ้านวังปริงได้รับรางวัล ระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแปรรูปอาหารระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานเปิดโลกการศึกษาสร้างปัญญาเด็กพัทลุงครั้งที่ 18 ประจำปี 2567 5. โรงเรียนบ้านวังปริงได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยระดับประถมศึกษา 6. โรงเรียนบ้านวังปริงได้รับรางวัลครูผู้สอนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านวังปริงขอขอบคุณที่รับชมกระบวนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กสู่ความเป็นเลิศ ขอบคุณค่ะ